ทำงานหรือว่าเรียนหรือว่าทำโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยกับคณะอื่นบ้างไหม
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าเมืองทองที่อยู่มันมันมีคณะหนูคณะเดียวอะแต่คือคนหนึ่งเขาอยู่วิทยาเขตอื่นหมด
<laughs>
คือหลายๆคนอาจจะมองว่าพอมันซิ่วอะเสียเวลาหรือเปล่า
อืมอืม
เออคุณเสียเวลาชีวิตหรือเปล่าคุณซิ่วอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราเรามองเป็นว่าการที่ไปเรียนในสิ่งที่ไม่ใช่นั่นแหละคือการเสียเวลาชีวิตมากกว่ามันเราเชื่อว่ามันคุ้มที่มันซิ่วออกมาอะไรเนี้ยคือตัวเราต้องรู้ศักยภาพตัวเองด้วยว่าโอเคคุณมั่นใจนะว่าถ้าคุณซิ่วออกมาแล้วคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแหละและเป้าหมายนั้นมันคุ้มที่จะซิ่วออกมาแต่คุณต้องมั่นใจระดับหนึ่ง
Welcome ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Study Thailand กับรายการพี่แนะน้อง รายการที่พาน้องๆเนี่ยไปทำความรู้จักกับคณะหรือมหาวิทยาลัยที่มีความน่าสนใจครับ โดยวันนี้เนี่ยพวกพี่เนี่ยจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับ
ชื่อปุ๊บปั๊บค่ะณัฐา นิลบรรจงมาจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขานิเทศศาสตร์ เอกวารสารศาสตร์และสื่อทัศน์ค่ะ
อ่ามหาวิทยาลัย
ศิลปากร
ศิลปากรเนาะโอเคครับไปถึงเลือกเลือกเรียนเอกสื่อทัศน์
ตอนแรกอยากเรียนภาพยนตร์ค่ะ อยากเรียนฟิล์ม แต่พอมีโอกาสตอนตอนปีหนึ่งเนี่ยที่มหาลัยเขาจะให้เด็กเรียนรวมกันก่อน ก่อนที่จะไปแข่งกันแยกเอกอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็มีโอกาสได้เรียนฟิล์มเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้มี
อ๋อ
passion ในการเรียนฟิล์มขนาดนั้น รู้สึกว่าสื่อทัศน์เป็นสายที่ถนัดมากกว่า อย่างน้อยมันก็เป็นสื่อก็เลยโอเค เลือกสื่อทัศน์ดีกว่า
สื่อทัศน์นี่มันเป็น feel แบบว่าแบบยังยังไงอะหมายถึงว่า
พูดให้เข้าใจง่ายมันมีความเป็นเป็ดเยอะมากค่ะ ก็คือเราได้ทำหลายอย่างมาก ได้ทำหนังสั้น เอ็ม วี รายการ พอดแคสต์ ประมาณว่าพอเราเข้าไปอ่ะ เราจะได้ทำแทบทุกอย่างที่เป็นสื่อเลย แต่จะไม่ได้เน้นฟิล์มเท่ากับเด็กฟิล์ม
อ๋อก็คือเรียนเรียนสื่อกว้างๆสื่อหลายรูปแบบอ่ะแล้วแบบว่าก่อนหน้านี้ตอนเราอยู่มปลายอย่างเงี้ยแบบว่าคือเราสนใจอยากเรียนแบบว่าอยากเรียนทำหนังอยากเรียนเอกฟิล์มมาตั้งแต่แรกเลยเหรอมีความสนใจอื่นไหม
ใช่เรียนสื่อกว้างๆ รู้สึกว่าตัวเองอยากเรียนนิเทศตอนช่วงประมาณมห้าเทอมสองค่ะ แต่ก็เกิดความลังเลตอนมหกแบบว่ารู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าจะไปบริหารดีนะ อยู่ๆบริหารมันก็เหมือนพบเข้ามาในหัวโดยที่ไม่รู้ว่าทำไมมันขึ้นมา สุดท้ายก็ได้ไปยื่นบริหารแล้วก็ติด แล้วก็ได้เรียนแค่เทอมเดียว ก็ได้รู้สึกว่าไม่ใช่
อ๋อ
ยังไงก็ไม่ใช่จริงๆ ก็เลยแบบซิ่วแล้วก็มาเตรียมตัวสอบเพื่อจะเข้านิเทศใหม่
อะแล้วอย่างพี่เนี่ยเอ่อมาเข้าศิลปากรเอกนี้สาขานี้เนี่ยเข้ามารอบไหน
เข้ามารอบสามค่ะ ยื่นคะแนน admission ใช่
รอบสามก็คือ admission เนาะตอนนั้นใช้ใช้คะแนนอะไรบ้างอะ
ตอนนั้นใช้ใช้ แกด แล้วก็ใช้ แพท เจ็ดจุดหนึ่ง ก็คือฝรั่งเศส แล้วก็ยื่นวิชาสามัญจะเป็นไทยสังคมอังกฤษ
ว้าว อืม
ใช่ ยื่นมานี้
เราเราเรียนภาษามาเหรอ
เรียนมาเพื่อที่จะมาสอบเข้า
โอเคเราเข้ารอบสามเนาะแต่ว่าเราต้องเราตึกในตัวสอบหลายสนามเลยอยากรู้ว่าตอนนั้นอะเตรียมตัวทันไหมคิดว่าตัวเองอะเตรียมตัวมาดีมากน้อยแค่ไหนเออแล้วก็แบบว่ามี trick อะไรที่อยากฝากให้น้องๆที่อยากจะเข้าในรอบสามเหมือนกันดูรอบสามไว้
ก็คืออย่างอย่างที่บอกว่าตัวเองซิ่วมาค่ะ แล้วก็ตอนนั้นระยะเวลาที่จะเตรียมตัวสอบอีกรอบอะมัน แค่ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
โอ้
แล้วตอนนั้นเรารู้แล้วว่าโอเคอยากเรียนนิเทศ มันก็เลยต้องไป search หาแล้วว่ามันมีนิเทศที่ไหนบ้าง
อืมอืมอืม
แล้วที่ไหนที่ในระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนเนี้ยจะเตรียมตัวทัน ก็เลยมาเจอศิลปากร ใช่ แล้วก็ไปดูเกณฑ์เลยว่าเขาจะใช้อะไรยื่น เราก็โอเคโฟกัสไปแค่วิชาที่ต้องใช้ยื่น แค่นั้นนะคะ ก็อ่านอ่านอ่านอย่างเดียว ตอนนั้นช่วงแรกก็หนักค่ะ เพราะว่าตัวเองยังไม่ได้ซิ่วจากที่เก่า
อ๋อก็คือเรียนไปด้วย
ทำทำใช่ทำให้ต้องเรียนไปด้วย แล้วก็อ่านหนังสือไปด้วย
โอ
ก็แบ่งเวลาแต่สุดท้ายก็ก็เรียนที่นั่นแค่เทอมเดียวเพราะก็แบบรู้สึกไม่ไม่ไหว
้
ก็เลยเลือกสักทางใดทางหนึ่งก็มาโฟกัสที่การอ่านเพื่อเตรียมตัวสอบอย่างเดียว ใช่ค่ะ
อืมรู้สึกว่าเราจะเป็นตัวแทนของคนที่แบบว่า เรียนไปแล้วแต่ว่าแบบอุ๊ยมันไม่ใช่อ่ะเราที่เราลงแรงมาไม่รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขแน่เลย
ซิ่ว ใช่
แล้วแล้วเราเป็นแบบว่าสายที่เราซิ่วเนาะแล้วมาเจออะไรที่ดีกว่าอย่างเงี้ยอยากให้เราแบบว่าให้กำลังใจน้องที่แบบว่าเป็นเป็น feel อย่างเงี้ยเริ่มเรียนไปแล้วแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางควรฝืนเรียนต่อไหมหรือว่าเราแบบมีอะไรแนะนำปะ
คือหลายๆคนอาจจะมองว่าพอมันซิ่วอะเสียเวลาหรือเปล่า
อืมอืม
เออคุณเสียเวลาชีวิตหรือเปล่าคุณซิ่วอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราเรามองเป็นว่าการที่ไปเรียนในสิ่งที่ไม่ใช่นั่นแหละคือการเสียเวลาชีวิตมากกว่ามันเราเชื่อว่ามันคุ้มที่มันซิ่วออกมาอะไรเนี้ยคือตัวเราต้องรู้ศักยภาพตัวเองด้วยว่าโอเคคุณมั่นใจนะว่าถ้าคุณซิ่วออกมาแล้วคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแหละและเป้าหมายนั้นมันคุ้มที่จะซิ่วออกมาแต่คุณต้องมั่นใจระดับหนึ่งแล้วและส่วนตัวเรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วมันก็เป็นเป็นอย่างที่คิดเอาไว้จริงๆ
อืม อะแล้วอย่างพอเราได้มาเรียนสื่อทัศน์แล้วเนี่ยวิชาที่เรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้แล้วแบบว่ามีวิชาไหนที่เราแบบว่ารู้สึกว่ามันน่าสนใจมันสนุกมาแนะนำน้องๆที่แบบมีความสนใจเหมือนเราบ้าง
อย่างที่บอกเลยค่ะว่าตอนแรกปีหนึ่งเนี่ยเราเรียนรวมกันเรายังไม่มีการแยกเอกก็คือเหมือนมหาลัยก็เหมือนให้นักศึกษาลองดูก่อนว่าโอเคยูจะชอบทางไหนแล้วค่อยไปยื่นคะแนนอารมณ์เหมือนยื่น TCAS เลยค่ะต้องไปเรียงลำดับกันอีกทีแล้วก็มหาลัยก็จะคัดอีกทีว่าคุณจะได้เอกไหน ใช่ประมาณนี้พอได้เริ่มเรียนสื่อทัศน์จริงๆก็ตอนปีสองแล้ว รู้สึกว่าวิชา มันมีความเน้นสื่อแบบมากค่ะออกกองเยอะพอๆกับเด็กฟิล์มเลยแล้วถ้าถามว่าวิชาไหนที่ชอบที่สุดไม่มีชอบที่สุดอะค่ะรู้สึกว่ามันก็เท่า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 กันหมดเราสามารถเรียนได้ไม่เครียดเครียดบ้างบางเวลาแต่ก็ไม่ได้แบบว่า รู้สึกกดดันขนาดนั้น
หมายถึงว่าสนุกหมดเลย
ค่ะก็สนุก
<laughs> สนุกจริงไหมเนี่ยสนุกหมดเลยใช่ไหม
<laughs> มันก็สนุกปนเครียดบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาในรั้วมหาลัย
ไม่ไม่มีแบบว่าตัวไหนที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยเอ่ออยากแบบแนะนำพิเศษไหมแบบตัวนี้ต้องลงนะถ้าเราจะมาเรียนที่นี่
ถ้า
สาขานี้เอกนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นเอกอยากแนะนำละครเวที
โอ้ ละครเวที
ต้องต้องลองละครเวทีเนี่ยจะได้เลือกปีสองเทอมสองใช่ก็คือถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามาอยู่ในนิเทศแต่ก็อยากมีโอกาสลองเรียนละครเวทีดูบ้างก็ลองลงดูได้ใช่เพราะว่าเราจะมีละครเวทีเป็นของตัวเองด้วย
อืม ว้าว
ใช่ประมาณนี้ค่ะ
แล้วอย่างแบบปีหนึ่งที่เราเรียนรวมอย่างเงี้ยคือแบบว่ามันมันกว้างแค่ไหนเรียนแบบว่าแบบของทุกเอกเลยเหรอแบบพื้นๆของทุกเอก
ใช่ค่ะพื้นพื้นของทุกเอกเพราะว่าสาขานิเทศของศิลปากรเนี่ยจะมีหลักๆจะแบ่งเป็นห้าเอกค่ะก็คือจะมีฟิล์มมีสื่อทัศน์มีวารสารมี ad แล้วก็ลูกค้าสัมพันธ์ใช่เลือกก็คือถ้าเราเรียนตอนปีหนึ่งเราก็คงจะรู้เขาคงนั่นแหละว่าตัวเองชอบอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พอปีสองเทอมสองก็มาเรียงลำดับอยากได้อะไรเป็นที่หนึ่งอยากได้อะไรรองลงมารองลงมาประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอ่ะแล้วแบบถ้าที่มันจะอันดับได้แปลว่าคือถ้าสมมติว่ามันอ่ะมันต้องใช้คะแนนด้วยใช่ไหมถูกปะ
ใช่ค่ะคะแนนสอบ
อืมสมมติว่าใครแบบอันดับหนึ่งไม่ได้อย่างเงี้ยเกณฑ์ไม่ไม่มีเกณฑ์ถูกปะเกณฑ์ไม่ถึงมันก็จะไล่อันดับลงมาเรื่อยๆว้าวมันได้ได้เลือกสองรอบเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้เรียนสองรอบ
แล้วคือพอเราไปเรียนจริงๆแล้วเนี่ยตอนปีหนึ่งอะทำไมถึงสื่อทัศน์มันแบบน่าสนใจกว่า
มันน่าจะเป็นเพราะว่าเราโลเลด้วยเหมือนเรารู้ว่าเราอะชอบสื่อตอนแรกนึกว่าตัวเองอยากเรียนฟิล์มแต่พอมีโอกาสได้เรียนจริงมันแค่รู้สึกว่าไม่ใช่อะแล้วอะไรมันจะมีความคล้ายฟิล์มบ้างแล้วก็มาเจอเออสื่อทัศน์มันมีความคล้ายฟิล์มนะมีความที่ไม่ได้หนักหนังขนาดนั้นก็เลยโอเคมามาสื่อทัศน์ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยค่ะก็เลยเอาสื่อทัศน์ไว้อันดับหนึ่งเลย
แล้วพอพอได้เรียนจริงแล้วเป็นไงแบบว่ารู้สึกว่าดีไหมยังดีอยู่ไหม
ดีดีค่ะเหมือนเหมือนที่คิดเอาไว้ก็ยังแบบพูดกับเพื่อนอยู่เสมอว่ารู้สึกตัวเองคิดถูกมากๆที่เลือกสื่อทัศน์เพราะว่าถ้าถ้าเลือกฟิล์มก็คงจะเครียดแล้วก็รู้สึกกดดันอยู่ค่ะ
พอเราเรียนสื่อหลายๆแขนงอย่างเงี้ยเราได้ได้ทำแบบมีงานมีโปรเจกต์อะไรบ้างไหมที่ไม่ใช่แค่นั่งเรียนเลคเชอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เน้นเลคเชอร์ขนาดนั้นเน้นออกกองเป็นหลักเล้ยค่ะได้ออกกองเยอะมากวิชาเลคเชอร์จริงๆมีแค่สองสามวิชาแบบว่าเทอมไหนที่เน้นเรียนในห้องก็ขั้นต่ำก็ประมาณสองสามวิชาที่ต้องเรียนในในห้องอะค่ะแต่ส่วนมากเราจะได้ออกกองกันเยอะมากจนแบบบางครั้งเด็กฟิล์มเขาบอกว่าเออทำไมเด็กสื่อทัศน์มันออกกองเยอะกว่าฟิล์มวะอะไรอย่างเงี้ยแต่
โอ อืม
ในมุมมองเราก็รู้สึกว่าเออแต่ว่าเด็กฟิล์มมันหนักกว่าของเรานะเหมือนต่างคนต่างมองว่าของตัวเองหนักอะ แต่สำหรับตัวหนูหนูรู้สึกว่ามันหนักแต่เป็นหนักที่เราสามารถรับมือได้เพราะว่าเราเลือกมาเองอืม
เอางั้นแปลว่าหมายถึงว่าภาคปฏิบัติของเอกเราส่วนใหญ่ก็จะไปไปไปช่วยไปทำกับเด็กฟิล์มเนาะไปออกกองกับเด็กฟิล์มใช่ปะ
ไม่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 ออกออกแต่เราอะค่ะเขาก็อยู่เขาเราก็อยู่เราเราทำของเรา
อ๋อไม่ไม่ได้ออกกองใครกองมันเหรอ
ใช่เราไม่ไม่ได้เรียนด้วยกันเลย
อ๋อเอางั้นแปลว่าแปลว่าทำไงภาคแบบภาคปฏิบัติของเราส่วนใหญ่เป็นทำไมเป็นออกกองอะแบบว่าอย่างอื่นไหมทำอย่างอื่นสื่ออย่างอื่นไหม
มันออกกองในที่นี้หมายถึง ก็ทำพวกหนังสั้นออกกองทำหนังสั้น
สั้น
เอ็ม วี
อ่าถ่ายหลายอย่าง
แล้วก็ใช่แล้วก็มีรายการทำรายการทั้งในสตูนอกสตูอะไรประมาณเนี้ยค่ะถ้าเป็นฟิล์มอ่ะเขาจะเน้นไปแค่ภาพยนตร์เลย
อ่าเราเราเราทำทำหลายอย่างกว่าโอเค
ใช่เราเราหลายอย่างกว่า
ที่เราบอกว่าของเราเนี่ยโหแบบเน้นภาคปฏิบัติเยอะมากได้เรียนในห้องน้อยมากอะแล้วก่อนจะไปเรียนอะต้องมีแบบว่าความรู้ด้านเทคนิคเอ่อการใช้อุปกรณ์อุปกรณ์หรือว่าโปรแกรมโปรแกรมอะไรบ้างไหมไม่มีเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องๆเขาสนใจอะสามารถเข้าไปเรียนไหวไหมได้ไหม
ไหวค่ะเพราะว่ามหาลัยเริ่มสอนใหม่หมดเลยคือเหมือนส่วนตัวหนูอะใช้เข้าไปเรียนมหาลัยโดยที่ใช้ Adobe ไม่เป็นเลยแล้วก็มหาลัยก็สอนตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งเลยให้สอนใช้พวก Photoshop บ้างอะไรบ้างเนี่ย
อืม
ใช่เขาจะเริ่มสอนใหม่หมดเลยก็ไม่ต้องมีพื้นฐานก็ได้ค่ะแล้วก็เรื่องอุปกรณ์อาจารย์ที่คณะก็จะคอยสอนหมดเลยเขาเรียกว่าใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับการถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องมีความรู้ก็ได้ ถ้ามีก็ดี แต่ว่าถ้าแบบสนใจอยากเรียนแต่ตัวเองไม่มีความรู้อะไรเลยก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ
อ่าสามารถเข้าไปเรียนได้นะมีสอนตั้งแต่พื้นฐานโอ้น่าสนใจอย่างเราเวลาที่เราแบบว่าเราไปออกออกกองถ่ายอย่างเงี้ยเราได้ทำอะไรบ้าง
อาจารย์เริ่มสอนใช่สามารถเข้าไปเรียนได้ ใช่ค่ะ มันได้ได้ทำเกือบทุกตำแหน่งเลยค่ะเพราะว่ามันจะมีวิชาหนึ่งตอนช่วงปีสองเทอมสองปีสามเทอมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เขาจะกำหนดเลยว่ามันจะเป็นวิชาที่เราจะต้องทำสารคดีหนังสั้น เอ็ม วี ทำเป็นกลุ่มอะไรอย่างนี้แล้วอาจารย์ก็ mark เอาไว้เลยว่าคุณห้ามอยู่ตำแหน่งเดิม คุณจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งไม่ว่าแบบว่าคุณรู้สึกว่าคุณถนัดตำแหน่งนั้นคุณก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำตำแหน่งอื่นๆด้วยใช่อารมณ์เหมือนแบบพองานเสร็จอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องเอาชื่อเราลงไปเลยว่าเราทำตำแหน่งนี้นะอาจารย์ก็จะเห็นว่าโอเคเราไม่ได้ทำตำแหน่งเดิมนะเปลี่ยนเปลี่ยนทุกๆอะไรประมาณนี้
อืม อ่า อะไรอย่างส่วนส่วนตัวส่วนตัวเราเนี่ยชอบแบบว่าชอบทำอะไรมากที่สุด
ไม่ไม่ได้ชอบตำแหน่งหลังกล้องขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าถ้าให้เลือกได้ตัวเองจะชอบอยู่ตำแหน่งอะไรของหลังกล้องคิดว่าน่าจะเป็นพวกอ่า slate report หรือไม่ก็ sound mixer สองอย่างนี้
อื
แต่ส่วนมากค่ะ
มเอาเป็นว่าชอบชอบอยู่หน้ากล้อง
<laughs> ชอบอยู่หน้ากล้องมากกว่า
อ่าแล้วเคยได้ทำบ้างไหม
เคยค่ะเคยไปเล่นอ่าหนังทีสิทธ์รุ่นพี่อะไรประมาณนี้
อืมมาดูแบบว่าเรื่องไลฟ์สไตล์ชีวิตในมออย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างเรียนศิลปากร
ค่ะ รู้สึกว่าเด็กศิลปากรค่อนข้างชิลมากๆอันนี้มองในมุมมองส่วนตัวเราค่อนเราค่อนข้างชิลแล้วก็ด้วยความที่คณะเรามันอยู่แบบตึกโดดๆเดี่ยวๆเลยอะค่ะเมืองทองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างเหงาอยู่กันแบบครอบครัวอบอุ่นเล็ก
อ๋อก็คือแบบว่ามีเหมือน feel แบบมีตึกของตัวเองก็รู้จักกันในคณะ
ๆใช่ค่ะใช่
ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันในคณะโอเคเรื่องเรียนเยอะแล้วเรามาดูการใช้ชีวิตหมายถึงว่าความสะดวกสบาย facility ในมออย่างเงี้ยมันเอื้ออำนวยแค่ไหนมีรถลงรถลามีอุปกรณ์ในการเรียน
อุปกรณ์มีค่ะมีแต่ก็ถามว่าอุปกรณ์มีครบไหมก็มีครบไม่ได้มีพอขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความที่ประชากรในมอมันมันเยอะมากๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็อุปกรณ์มันค่อนข้างมีจำกัดใช่ทำให้บางครั้งเวลาเราทำทำเรื่องจะไปขอ ยืมอะไรบางอย่างบางครั้งก็ไม่ไม่ได้ครบบ้าง
เราก็จะเป็นเรื่องของสังคมอะคนในมอเพื่อนในคณะอย่างเงี้ย
เพื่อนน่ารักมากเลยค่ะด้วยความที่มอมันเล็กอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะแบบรู้จักกันทั่วถึงอ่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้มันมันไม่ได้ดูห่างมากขนาดนั้นเหมือนสมมุติถ้าเราไปอยู่ในวิทยาเขตใหญ่ๆอะไรเงี้ยมันก็โอเคเรารู้จักกันแค่กลุ่มนี้กลุ่มนี้นะอะไรประมาณนี้แต่พอเป็นแบบอยู่เขตเมืองทองอ่ะมันจะมีความเป็นแบบเป็น family กัน
อืม
ใช่
อันนี้แปลว่ามีเพื่อนคณะอื่นสาขาอื่นแบบเอกอื่นไหม
รู้จักค่ะเพราะว่ามันมันต้องรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าเราเรียนด้วยกันก่อนตอนปีหนึ่ง
อืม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 
ใช่ใช่พอพอปีสองแยกเอกมาก็เลยมีเพื่อนอยู่เอกอื่นๆ
อ่าหลายเอก
เหมือนกันใช่
มีโอกาสแบบได้เหมือนว่าได้ทำงานหรือว่าเรียนหรือว่าทำโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยกับคณะอื่นบ้างไหม
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะเพราะว่าเมืองทองที่อยู่มันมันมีคณะหนูคณะเดียวอะ
อ่า
มันคือคนหนึ่งเขาอยู่วิทยาเขตอื่นหมด
<laughs> โอเคหมายถึงว่ามันมีที่อย่างที่เราบอกนะมันเป็นตึกเดียวใช่ไหมส่วนใหญ่ก็คือรู้จักเพื่อนเอกอื่น
ใช่มันเป็นตึกเดียว อ่าเพื่อนเอกอื่นใช่
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นงั้นมากกว่า
คือในเมืองทองมันก็จะมีคณะที่อยู่ที่อยู่ด้วยกันแต่ก็ไม่ได้แบบ คุยกันขนาดนั้นก็จะเป็นวิทยาการจัดการนะคะซึ่งเขาเขาก็จะเรียนส่วนของเขาไปเขาก็ไม่ไม่ได้มาอะไรกับเราใช่
อืม อืมนอกจากเรียนแล้วเราทำมีทำกิจกรรมบ้างไหมมีกิจกรรมอะไรทำบ้างของมอของคณะของเอกของสาขาเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อย
มี มี ของมอถ้ากิจกรรมที่เคยไปร่วมแล้วก็ชอบที่สุดน่าจะเป็นงานเขาชื่อว่างานกุ่ยค่ะเป็นงานของศิลปากรเลยประมาณว่าก็จะมีแบบเป็นวันที่เขารำลึกถึงอาจารย์ศิลป์พีระศรีอะค่ะที่ที่เป็นที่เป็นผู้ก่อตั้งมหาลัยใช่มีงานคอนเสิร์ตของคงของขายมีการ
อ่า
cover dance อะไรประมาณนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นงานที่ชอบที่สุดแล้วในในรั้วมหาลัย
หมายถึงว่าเราเราไปร่วมงานหรือว่าเราเป็น staff เป็น
ไปร่วมงานค่ะ
ไปร่วมงานอ๋อแล้วแล้วแล้วแบบได้ไม่ทำบ้างเหรออย่าง cover dance อย่างเงี้ยหรือว่าคนคนที่จัดจัดงานคนที่จัดจัดคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ไปเล่นดนตรีค่ะปีปีล่าสุดไปไปตีคาฮอง
อ่า
ไปเล่นกับเปิดคอนเสิร์ต
ว้าวเป็นนักดนตรีเป็นอยู่ในชมรมปะเป็นชมรมไหมหรือว่าเขารับสมัครนักดนตรีเฉย
ใช่ เขารับสมัครวงดนตรีค่ะก็เลยไปไป
อืม
ลงกับเพื่อน
แล้วเรามีวง
ไม่ได้เป็นวงขนาดนั้นหมายถึงว่าเป็นเป็นวงที่แบบว่าโอเคใครพอร้องเพลงได้ก็เอาเขาเข้ามาใครพอเล่นคีย์บอร์ดได้ก็เอาเขาเข้ามาแล้วก็กลายเป็นวงแล้วก็เอาไปลงสมัครงานกุย
อ่า
แล้วก็ไปขึ้นเล่นใช่
แล้วมีชมรมหรือว่ากิจกรรมอื่นอีกไหมที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้เข้าร่วมชมรมขนาดนั้นนะคะแต่ก็อาจจะร่วมกิจกรรมที่มอมีอย่างเช่นแบบสายรหัส
อ๋อ อ่า
อะไรประมาณนี้มีบ้าง
เดี๋ยวเราเราเอาเรียนเนาะ
เอาเอาเรียน
อืมโอเคแล้วอยากรู้ว่าเนี่ยตั้งแต่ที่เราเรียนมาถึงตอนเนี้ยเอกเราสาขาเราคณะเรามันสามารถไปจบแล้วเนี่ยไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง
ส่วนตัวมองว่าสามารถทำได้เกือบทุกอย่างที่เกี่ยวกับสื่อเลยค่ะเพราะว่ามหาลัยเหมือนเขาตั้งรากฐานอะไรบางอย่างให้เราอยู่แล้วอะถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเราถนัดทางนี้เราก็ไปศึกษาต่อได้ เออสามารถทำงานในกองก็ทำแบบเรียนรู้ทุกตำแหน่งมาแล้วถ้าคุณสนใจคุณก็ไปเรียนรู้ต่อคุณก็มีพื้นฐานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าสนใจก็ก็ไปต่อได้ในหลายๆทางเหมือนกัน
อืม อะอย่างน้อยมี hard skill ให้อยู่แล้วถูกปะพวกเรื่องการเอ่อการใช้โปรแกรมอย่างนู้นอย่างนี้ถูกไหมที่เราเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืมค่อนข้างกว้างเนาะ
กว้างมากกว้างมากค่ะ
ทำได้หลายอย่าง แล้ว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 ส่วนตัวเราอะอยากอยากทำอะไรอยากเป็นอะไร ในอนาคต
ถ้าตอนเนี้ยมองว่าตัวเองอยากอยู่ในเกี่ยวกับสาย content creator
Content Creator
ประมาณประมาณนี้นี่แหละค่ะไม่ไม่ได้คิดว่าจะไป ทำ production ขนาดนั้น
ตอนนี้เนี่ยเออสิ่งที่เรามีเนี่ยหมายถึงว่าคณะที่เราเรียนเอกที่เราเรียนเนี่ยมันมันตอบโจทย์ความต้องการของตลาดหรือว่าอุตสาหกรรมในปัจจุบันแค่ไหนหรือว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง
คือถ้าเราพูดว่าเราแบบเรียนนิเทศอะเหมือนเหมือนก่อนที่จะมาเรียนนะก็จะโดนผู้ใหญ่พูดเหมือนกันว่ามันล้นตลาดไหมเด็กเรียนเยอะนะนิเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเนี่ยพอเรามาดูในปัจจุบันอะเราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าสื่อมันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของคน
ในยุคดิจิตอลเนาะ
ใช่ในยุคดิจิตอลคือรู้สึกว่าถ้ามองในมุมมองตอนเนี้ยยังไงก็ไม่ตกงานแน่นอนนะคะ
อืมโอเคแล้วอยากรู้ว่าสมมติแบบว่าน้องๆที่อยู่ทางบ้านเนี่ยรับรับชมคลิปอยู่อะแล้วแบบว่าน้องๆเขารู้สึกอุ้ยน่าสนใจจังเลยเขาควรแบบว่าเตรียมตัวยังไงหรือว่าต้องมี skill ด้านไหนเป็นพิเศษไหมเหมาะกับน้องๆแบบไหน
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้ารู้สึกว่าตัวเองแบบอุ๊ยอยากทำงานในกองถ่ายรักการออกกองมากๆก็ค่อนข้างแนะนำแนะนำเหมือนกันเพราะว่าศิลปากรค่อนข้างที่จะเขาเขาให้เยอะมากถ้าพอมีผลงานในช่วงเรียนมัธยมเนี่ยก็อยากให้เข้าตั้งแต่รอบ port เลยค่ะจะได้ไม่ไม่รู้สึกเครียดมาจนถึงรอบ admission แต่ถ้า
อืม
น้องๆไม่มีผลงานเลยก็ดูเกณฑ์การรับมหาลัยให้ดีว่าเขาใช้คะแนนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้โฟกัสไปแค่วิชาที่ใช้จริงๆ จะได้แบบช่วยลดความเครียดได้
แล้วแล้วสมมติว่าเรามีโอกาสได้ย้อนกลับไปคุยกับตัวเองสมมติในอดีตอย่างเงี้ยจะบอกกับตัวเองว่าไงก่อนที่ว่าเนี่ยจะมามาเข้าที่นี่จะเรียนต่อไหมหรือว่าไม่อะไปดูอย่างอื่นดีกว่า
รู้สึกว่าตัวเองเก่งมากๆตอนนั้นเพราะว่ามันมันเครียดมากเราเราอยู่ม หกในช่วงยุคโควิดด้วยใช่แล้วเราก็เป็นเด็กซิลมันกลับกลายเป็นว่าเราจะต้องเก็บความเครียดไว้สองปีเลยอะปีหกสี่กับปีหกห้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็อยากบอกตัวเองว่าความพยายามที่ตัวเองทำมามันไม่เสียแรงเลยไม่เสียเปล่าด้วยสุดท้ายแล้วมันทำให้เรามามาอยู่ในจุดที่ เราอยากอยากอยู่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันเขาเรียกว่ามันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะตอนนั้นนะแต่มันเป็นไปแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเพราะความพยายามที่เราทำมา
ก็จบครบถ้วนนะครับกับเอกวารสารและสื่อทัศน์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรครับผมวิทยาเขตเมืองทองธานีนะครับและ อี พี หน้าเนี่ยพวกพี่จะพาไปที่ไหนเนี่ยถ้าน้องๆไม่อยากพลาดเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะแบ่งปันคลิปดีๆแบบนี้ไปให้คนที่เรารู้จักคนที่เรารักเนี่ยรับชมกันด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้พวกพี่ขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ อี พี หน้า See you ครับผม